ระบบดับเพลิงด้วยน้ำแบบนี้ก็น่าจะมีตัวสปริงเกอร์อยู่ข้างในนะเห็นมีแรงดันทั้งข้างบนข้างล่าง ก็แสดงว่าเป็นระบบท่อเปียกนะฮะไม่ใช่ pre-action หรือ deluge valve ข้างในก็เก็บสินค้าประเภทที่เป็นวัสดุติดไฟง่าย พวกพลาสติกกระดาษนั้นก็ต้องมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติไว้เผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วก็ทำงานอัตโนมัติหลักๆก็ตอนคนไม่อยู่นะฮะทีนี้จะพามาดูสายตู้น้ำดับเพลิงเนาะว่าเรามีการดูแลยังไงบ้าง ตัวนี้จะเป็น fire hose rack ขนาดทั่วไปก็ 1.5 นิ้ว แต่ถ้าดูตามกฎหมายพรบควบคุมอาคารเจตนารมณ์ของกฎหมายก็อยากให้ใช้เป็น hose reel นะกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าใช้ขนาด 1 นิ้ว ซึ่งขนาด 1 นิ้วเนี่ยหลักๆก็เป็นของตัว hose reel มากกว่า hose rack ประเด็นที่ตัว hose rack ไม่เป็นไปตามหลักทางวิศวกรรมก็คือเวลาถ้าไฟไหม้ใกล้ๆ ตัวนี้มันใช้งานยากมันก็ต้องไปปลดสายออกมาให้หมดมันถึงจะฉีดได้ อันนี้คือประเด็นปัญหา ถ้าเป็น hose reel operate แค่คนเดียวก็เอาอยู่ละถ้าเป็น hose rack ก็ควรจะมี 2 คนในการใช้งานแล้วก็ติดประเด็นปัญหาว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้จุดที่ใกล้ตู้สายน้ำดับเพลิงตัวนี้มันก็จะใช้งานยาก ถ้าจะให้สะดวกและเป็นไปตามกฎหมายจริงๆ อยากให้เป็น hose reel มากกว่า จะดูแลได้ง่ายกว่า ใช้งานง่ายกว่า ปัญหาก็จะแพงมากกว่า อันนี้น่าจะเป็นประเด็นนะครับที่หันมาเลือกใช้ hose rack แต่ถ้าอยู่ outdoor จริงๆแล้วเนี่ยก็จะติดปัญหาในเรื่องของแสงแดดที่จะทำให้สายน้ำดับเพลิงเนี่ยมันเสื่อมเร็ว ถ้าเป็น hose reel ก็ทนกว่า cost ปลายทางของ hose reel น่าจะ safe มากกว่า โอเค อันนี้ก็เบื้องต้นในส่วนของ hose rack hose reel ครับ
ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ